สิบ พระเครื่องจังหวัดตรัง หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเอียดจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเดียมวัดทุ่งนาจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเอียดวัดทุ่งหินผุดจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแสงวัดในเตาจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ห้า หลวงพ่ออินวัดย่านซื่อจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวันวัดประสิทธิชัยจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแสงวัดคลองน้ำเจ็ดจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แปด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อด้วนวัดควนธานีจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อช่วงเจ้าคณะจังหวัดตรังปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จัดเป็นเหรียญที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดตรัง สิบ